สมรักคิดอะไรอ่ะไปเล่นการเมือง สมรักอย่าโกรธยิ่งศักดิ์นะเราก็รู้จักกันมา 20 กว่าปีสมรักตั้งแต่เธอกลับมาจากแบบได้หลงได้เหรียญ
ครับครับ
ทำธุรกิจอะไรก็เจ๊งชิบหายวายวอดไปหมดขอโทษนั้นแล้วไปเล่นการเมือง บ้านเมืองไม่พังพินาศหรอ เข้าสภา ท่านประธานครับผมสมรักคำสิงห์ อย่างเงี้ยมันจะไหวเหรอ
ทุกอย่าง
เดินเข้าไปในวงการเมืองเพื่อไปถอนทุนแล้วก็ไปหาเงินสมรักคิดอย่างนั้นบอกจะเข้าไปเป็นสสกูจะถอนทุนคืนบ่ พอลูกได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองไอ้พ่อไม่ทำมาหากินก็ลูกกินเฮ้ยสมรักจะว่ายังไงอะ